สวัสดีครับเราก็มาถึง part ที่2แล้วนะคะ ผมก็จะว่าระบายสีคลีแฟรี่ตอนนี้ผมก็สามารถเลือกสีที่ต้องการได้มาแล้วนี่ฮะ มันจะเป็นสีชมพูอะไรบ้างนะฮะ แล้วผมก็เลือกสีมาได้แล้ว โอเค เราควรจะเริ่มมันกันที่หูมันก่อนนะฮะ เราต้องเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล เพราะตอนนั้นผมเผลอวาดสีดำลงไป วาดเป็นสีน้ำตาลนะฮะ คล้ายๆแบบนี้ แบบนี้นะฮะ แล้วก็ใส่สีดำลงไป เป็นเงานะฮะ มาเป็นเงาส่วนนี้ เนี่ยครับ คล้ายๆแบบนี้นะฮะ แล้วเราก็ระบายสีชมพูอ่อนๆ อ่อนๆนะฮะ คล้ายๆอย่างนี้ ระบายไป ระบายไป โอเคนะฮะ ไม่เร็วนี่ค่ะใช้ได้ว่าไหม
ว้าว
แล้วตรงนี้เราก็ควรทำเป็นสีเข้มนิดนึง เราต้องหางมันมาจากเงาตกทอดนะฮะ มาส่องลงมา แล้วเราก็เป็นสีเข้มนิดนึง เสร็จ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้จะเพิ่งลาไปก่อนนะคะ ผมอาจจะระบายสีคำว่าพ็อกสักตัวหนึ่ง เพราะผมเล่นแบบ มันแป๊บเดียวอ่ะ มันไม่มันอ่ะ ไม่มีความมันอ่ะ
เย้
ระบายสีพ็อกนะฮะ ใช้สีน้ำเงิน ระบายไป อย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็ สีเหลือง ผมอาจจะระบายแค่ตัว P นะฮะ
อย่าเพิ่งเวลามันยังเหลืออีกเยอะเลยนะระบายให้หมดก่อนดีกว่าเนาะ
โอเคนะคะสำหรับ part ที่2นะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ตอนหน้า บ๊ายบาย
จะดับแล้วจะดับแล้วดับแล้วฮะ
ช่างมันเถอะ บ๊ายบาย
แป๊วเย้